นี่คือสถิติใหม่ของลูกค้าของร้านซอที่ส่งมาทำพร้อมกันกี่องค์ไปนับกันค่ะ เซตแรกพระยอดธง 6 องค์เน้นๆงานขึ้นมือค่ะ และต่อด้วยกรอบตลับและกรอบทอง 90% ที่เน้นงานแบบพรีเมียมพรีเมียม คือต้องบอกว่าคุณแม่อยากได้งานแบบ masterpiece จริง ๆ ที่เป็นงานกรอบตลับแบบสวยไม่เหมือนใครให้ออกแบบใหม่ตามใจซอเลย อีก 3 องค์ค่ะ กรอบตลับ 2 และกรอบ 90 อีก 1 ตอนนี้กี่องค์แล้วนะ 9 องค์แล้ว เมื่อคุณแม่รับของคุณแม่ก็บอกว่า โอ้โหงานสวยจึ้งอลังการตระการตามากดูตกใจมากเลยนะคะคุณแม่บอกว่าคุณแม่ชอบหนาๆชอบอลังชอบไม่เหมือนใครออกแบบมาเพื่อคุณแม่เท่านั้นเลยค่ะ แต่ยังไม่ได้สรุปราคาค่ะ ยังมีต่ออีกค่ะ 9 องค์ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ 10 องค์กับพระปิดตาค่ะ ทั้งหมด 19 องค์ฉ่ำๆเลยค่ะ คุณแม่วารีข้าวเหนียวมะม่วง ใครผ่านไปผ่านมาไปอุดหนุนคุณแม่ได้อยู่ย่านทองหล่อเพราะว่าเงินที่ได้มาคุณแม่เอาไปทำบุญหมดเลยจ้ะ ขอบพระคุณคุณแม่วารีที่ให้เกียรติไว้วางใจซออีกแล้วนะคะ